สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตร10บนเดินดีฮะต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะต่อจากงวดที่แล้ว เป็นสูตรหลักสิบบนเดินดี2ตัวมา1ตัวนะครับสมาชิกนะ2ตัวมา1ตัวเป็นสูตรหลักสิบบนต่อจากงวดที่แล้วนะฮะ เข้าจริงตามนี้นะครับใครที่อยู่ในช่องแอดทร ชาแนลจะเห็นแน่นอนสำหรับสูตรนี้นะฮะ ผมก็สรุปให้เน้นไปที่7กับ9นะฮะแต่มันไปจับที่ไม่มี73มันมี7 7 1 7 4 9 1 9 4อะไรประมาณนี้นะฮะสมาชิกนะ หากใครติดตามชุดสรุปก็จะรู้ พร้อมกับสูตรนี้นะฮะก็มาต่อกันกับสูตรที่2นะครับเป็นสูตรหลัก10บน2ตัวเหมือนกันเป็นสูตรนี้จะเป็นสูตรหาลงจริงให้2งวดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาได้0กับ1ฮะมันก็เลข0นี่ก็กระโดดขึ้นไปที่หลักร้อยเดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อให้จริงๆแล้วมันจะเป็นสูตรหลัก10นะฮะ นี่ฮะเป็นสูตรเดินยาว เดินมา เป็นสูตร ลงให้จริงตั้งแต่งวดประจำวันที่1/12นะฮะอันนี้ลงให้จริงงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ลง2งวดอันนี้ลงงวด1นะฮะก็จะเป็นสูตรเก่าลง2สูตรแล้วก็มาแถมกันด้วยนะ ไฮไลท์ในคลิปนี้เป็นสูตร10บนนะสูตรใหม่ นะครับเป็นสูตรปี2566นะสมาชิกนะ10บนตัวเดียวเลย นะครับอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะสูตรปี2566นะฮะก็จะเป็นสูตรเก่า2สูตรแล้วก็สูตรใหม่อีก1สูตรนะครับทั้งหมด3สูตรรวมกันนะฮะก็ดูกันเต็มอิ่มเลยสำหรับ10บนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะยังไงนะฮะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะสมาชิกนะก็ผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะฮะ มาต่อกันสูตร10บนเดินดีนะฮะ2ตัวมา1ตัว ได้จริงตามนี้เข้าจริงตามนี้งวดที่ผ่านมานะครับผลออก งวดที่ผ่านมาได้7กับ9นะครับผลออก0 0 9 3 0 9 3ตามสูตร ก็มาที่เลข9สมาชิกนะมาที่เลข9นะครับ ผิดก็ว่าไปตามสูตรถูกก็ว่าไปตามสูตรนะฮะไม่มีแก้ไขตัวเลขนะสมาชิกนะใครที่ติดตามช่องของผม นะครับก็จะรู้ดีนะฮะถูกนะฮะลงจริงให้งวดที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้นะครับไม่มีแก้ไขตัวเลขนะฮะสูตรไหนที่มันผิด ผมก็จะบอกว่าผิดนะครับ ส่วนมากถ้าสูตรมันผิดผมจะไม่ชอบนำมาคำนวณต่อนะสมาชิกนะผมจะนำสูตรใหม่ๆมาให้ ถ้าสูตรไหนมันเข้าอย่างเช่นสูตรนี้มันเข้าผมก็จะมานำมาคำนวณต่อยอดให้อย่างเช่นใน คลิปนี้นะครับ งวดที่ถึงนี้หลัก10บนเดินดี2ตัวมา1ตัวต่อจากงวดที่แล้วได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะอันนี้ก็คือวิธีทำอันนี้ของงวดที่ผ่านมา อันนี้ของงวดนี้นะครับ วิธีทำนะ นำหลัก10บน1ครั้งมาบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข2คงที่นะครับบวกกันดูนะสมาชิกนะ9บวก4ลงท้ายเลข3 3บวก1ก็ได้4 4บวก2ก็ได้6นะฮะ6บวก2ก็ได้8นะฮะ8บวก2คงที่นะครับก็จะลงท้ายเลข0ตำแหน่งแรก0บวกเพิ่มไปอีก2แต้มก็ได้เลข2อ่ะ งวดนี้หลัก10บนสูตรเก่านะฮะ ครับได้0กับ2นะสมาชิกนะได้0กับ2อ้าวใครที่ชอบสูตรเก่าก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ถูกผิดว่าไปตามสูตรนะสมาชิกนะ แต่ผมบอกไว้ก่อนส่วนตัว นะผมไม่ชอบนะสมาชิก <laughs> นะ ผมไม่ชอบ ผมคิดว่ามันน่าจะมาเลขคู่เลขคี่อีก เฉพาะหลักสิบบนนะ สูตรนี้ผมคิดว่าตามที่ผมมีความรู้สึกนะผมคิดว่า มันน่าจะหลุดนะเพราะมันได้เลขคู่นะครับ10บนงวดนี้ผม ฟันธงให้เลขคี่อีกนะสมาชิกนะถ้าใครชอบนี้ นะครับมันมาจริงตามนี้นะ วันนี้ได้0กับ2ถ้าใครชอบก็ นะครับ ก็จัดไปได้เลยนะสมาชิกนะถ้าใครชอบ0กับ2นะเพราะว่า นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ มันชนกันหลายสูตรที่เลขคี่นะครับฉะนั้นสูตรนี้ผมคิดว่าตามส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะหลุดอันนี้ผมพูดตามส่วนตัวผมนะถ้าสมาชิกชอบก็นำไปใช้ได้เลยเพราะว่างวดที่ผ่านมามันก็เข้า นะครับ งวดที่ 30/12/65 อันนี้ก็คือของงวดที่ผ่าน สูตรงวดที่ผ่านมางวดนี้ได้0กับ2นะสมาชิกนะชอบก็นำไปใช้นะส่วนตัวผมไม่ชอบนะผมบอกตรงเลย <laughs> ตามนี้นะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาได้0กับ1ผลออก 0 9 3หลุดนะสมาชิกนะ วันนี้0นะก็มาที่ หลักร้อย ผิดตำแหน่งนะฮะ ก็ถือว่าผิดนั่นแหละฮะสมาชิกนะอ่ะมาดูงวดนี้ได้เลขตัวไหนนะส่วนมากจะเป็นหลักสิบนะฮะเป็นหลักสิบสูตรนี้ ไปดูนะวิธีทำ นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งมาบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะฮะได้อะไรมาบวกหลัก ร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยตามตำแหน่งนะฮะไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้บวกกันดู4 4เป็น8 8บวก4ของท้ายเลข2 2บวก8ก็ได้0 0บวก8นะสมาชิกนะ0บวก8ก็ลงท้ายด้วยเลข8เป็นตำแหน่งแรก8บวกเพิ่มเป็น1ก็ได้เลข9อ่ะ สำหรับสูตรนี้ ได้8กับ9 5งวดนี้จะมาที่จะไปหลักอื่นจะไปหลักร้อยหลักหน่วยอีกหรือเปล่าหรือจะมาหลักสิบอันนี้ก็ฝากพิจารณาด้วยอันนี้สูตรนะ สมาชิกนะอ่ะ แคปไว้เรียบร้อยนะ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้หลุดนะฮะหลุดขึ้นไปหลักร้อยงวดนี้ได้8กับ9อ่ะสมาชิกคิดเห็นเป็นประการใดก็ว่ากันไปนะฮะ8กับ9นะฮะอ่ะหมดหน้ากระดาษพอดี ถ้าชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านลงจริงให้งวดที่3งวดนี้นะฮะ งวดประจำวันที่30/12/65รอลุ้นกัน เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมาเทียบให้ดู3สูตรนะไม่ชนกันสักสูตรผมบอกไว้เลย นะครับแต่ผมชอบ มีตัวหนึ่งที่ผมชอบมีสูตรหนึ่งที่ผมชอบก็คือสูตร นะครับ สูตรนี้ได้8กับ9นะสมาชิกนะจะมาที่หลักไหน ก็ฝากติดตามด้วยนะ2ตัวหรือสมาชิกสูตรนี้มันจะเป็นจริงๆแล้วมันจะเป็นสูตรหลัก10บนนะ หรือสมาชิกจะเอา มาทุกหลักก็ได้2ตัวมา1ตัวนะสมาชิกนะ8กับ9สำหรับสูตรนี้อ่ะ ผมจะชอบสูตรนี้นะครับผมชอบนะผมเลยนำ ตัวเดียวเลยนะ10บนผมจะชอบสูตรนี้สูตรใหม่ปี2566ผมชอบสูตรนี้มากกว่าหลัก10บน นะครับอ่ะมาดูงวดแรกสูตรได้เลข6ผลออก669เลข6นะก็มาที่หลัก10บนนะถูกเป็นงวดที่1นะครับ มาต่อกันงวดที่2งวด2สูตรได้เลข0นะครับออก106นะก็เลข0นะ ก็มาที่หลัก10บน คือที่ผมอธิบายนะฮะในคลิป ในสูตรในอะไรเงี้ย ถ้าผมพูดผิดใจสมาชิกประการใดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะฮะอย่างเช่นนะฮะ ผมบอกสมาชิกว่าสูตรนี้ เนี่ยอย่างเช่นสูตรเนี้ย สมาชิกอาจจะชอบ0กับ2นะแต่อันนี้สูตรมันเดินเข้ามานะงวดที่ผ่านมามันก็เข้านะแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมบอกว่าผมไม่ชอบแค่นั้นเอง นะถ้าสมาชิกชอบสูตรนี้ก็นำไปใช้นะเพราะมันสูตรมันเดิน ต่อจากงวดที่แล้วงวดนี้ได้0กับ2นะ แต่สูตรนี้สมาชิกอาจจะไม่เห็นแต่ผมชอบส่วนตัวแค่นั้นเองอันนี้ก็คือผมอธิบายให้สมาชิกฟังนะสมาชิกนะครับก็อ่ะงวดที่3สูตรได้เลข0ก็ออก1006นะก็เลข0นะครับ มาที่หลักสิบผมบอกตรงไม่ว่าจะสูตรใหม่สูตรเก่า นะครับ ผมให้ค่าเท่ากันหมดนะสมาชิกนะ ครับผมเป็นนักคำนวณผมให้ค่าเท่ากันหมด สูตรเดินมาดีๆนี้ ถ้าคู่ไหนที่ผมไม่ชอบผมก็บอกตรงๆว่าผมไม่ชอบแล้วผมก็ไม่แนะนำไปสรุปให้ด้วยจากนั้นสมาชิกต้องแคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ บางครั้งสูตรใหม่นี้ นะครับผมอาจจะชอบที่ตัวเลขนะครับมันโดนใจผมอะไรประมาณนี้นะฮะสมาชิกนะ งวดที่4สูตรได้เลข8มันออก7 8 9ไม่ใช่ว่าแค่ชอบ แค่สูตรเดียวนะเพราะมันชนกันหลายสูตรที่ตัวนี้แค่นั้นเองนะฮะที่ผมชอบนะฮะแล้วก็มันไปโดนที่คู่คี่นะเป็นคู่คี่ด้วยนะที่10บน นะแค่นั้นมีหลายองค์ประกอบที่ผมชอบนะสมาชิกนะส่วนจะเป็นสูตรใหม่สูตรเก่านะครับผมให้ค่าเท่ากันหมดนะครับความมีสิทธิ์ออกได้หมดทั้งนั้น นะครับสูตรผมให้แค่ 50% แค่นั้นเองผมเชื่อตัวผมอีก 50% ก็จะเป็น100พอดีสูตร50ตัวผมอีก50นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ งวดที่5สูตรได้เลข0มันออก805ก็เลข0ก็มาที่นะครับหลัก10บน หลัก10บน ก็มาที่หลัก10ครับ ถูกเป็นงวดที่5หลัก10บนนะ เอามาต่อกันงวดที่6นะงวดที่6สูตรหลัก10บนตัวเดียวได้เลข9นะพอดอก093ดอก093นะ0 9ก็มาที่หลัก10บนนะถูกเป็นงวดที่6นะถูกงวดที่6ตามสูตร ครับ อ่ะ งวดที่จะถึงนี้นะสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหนนะครับ ก็ไปดูนะครับ ไปดูกันได้เลยนะ10บนที่ตัวที่ผมชอบนะก็คือสูตรนี้นะสมาชิกได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำ นำหลักพัน1ครั้งมาบวกหลัก10บน2ครั้งนะได้อะไรมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข6คงที่ อ่ะบวกกันดูนะ5บวก9ลงท้ายเลข4ครับ5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก9ลงท้ายเลข2 2บวก4ลงท้ายเลข6 6บวก5ลงท้ายเลข1 1มาบวกเลข6คงที่ก็จะลงท้ายด้วยเลข7อ่ะงวดนี้ผมชอบหลัก10บนก็คือเลข7นั่นเองนะสมาชิกนะ ผมชอบเลข7ชอบเลขคี่อีกนะสมาชิกนะ ก็สมาชิกก็สุดแล้วแต่นะฮะอันนี้ผมสูตร ผมพูดไว้ตามที่ความรู้สึกของผมนะสมาชิกนะบวกกับสูตรด้วยอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะ ทีนี้ก็มาเติมนะฮะ ได้เลข7นะงวดนี้สูตรวิ่งบน10บนตัวเดียวนะครับก็คือเลข7นะสมาชิกนะ ลงให้งวดนี้จริงเป็นงวดแรกงวดประจำวันที่30นะ30/12/65อ่ะรอลุ้นกัน สมาชิกนะรอลุ้นกันอ่ะทีนี้ เดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูนะทั้ง3สูตรเลยไม่ชนกันนะครับ นี่ฮะไม่ชนกันนะสมาชิกนะไม่ชนกัน นะ นี่นะฮะสมาชิกนะ3สูตรนี้ไม่ชนกัน ถ้าเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วก็คืองวดสูตรนี้ นะครับ2สูตรนี้สูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วสูตรนี้หลุดไปหลักร้อยนะงวดนี้ได้8กับ9งวดนี้ไม่หลุดนะฮะ7กับ9ที่หลัก10บนมาที่เลข9งวดนี้ได้0กับ2งวดนี้ไอ้สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ลงให้จริงให้งวดนี้งวดแรก แต่ผมชอบสูตรนี้ ที่เลข7นะครับสมาชิกนะที่เลข7นะถ้าใครชอบสูตรเก่าเลขคู่ก็0กับ2นะเอาเน้นไปที่2สูตรนี้เอาง่ายๆนะสมาชิกนะสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ10บนนะพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวไปดู10ล่างกันมั่งนะสมาชิกนะดู10บนกันไปแล้วเดี๋ยวมาดู10ล่างเดี๋ยว ก็ไล่กันสูตรไปเรื่อยๆนะสมาชิกนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะสมาชิกนะฝากติดตามช่องเลขของผมด้วยช่องแอดทร ชาแนลก็จะมีสูตรดีๆเดี๋ยวลงให้ ทุกสูตรนะครับสมาชิกนะก็ดูกันไปเรื่อยๆฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ